อยากขายออนไลน์แต่ไม่รู้จะขายอะไรดี ฟังคลิปนี้ครูยุ้ยพัชจนันท์อดีตพนักงานประจำที่ลาออกจากการทำงานประจำมานะคะ ปีนี้ก็ครบ 1 ปีเต็มละพี่ๆนะคะ แต่ตั้งแต่นะตลอดที่ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ลาออกจากการทำงานประจำมาครูยุ้ยก็ออกมาสร้างตัวตนใน TikTok นะคะ แล้วก็รวมถึงบ้านฟ้าด้วยนะ ออกมาไลฟ์สดออกมาทำคลิป นอกจากนั้นครูยุ้ยก็ยังเป็นที่ปรึกษาของแบรนด์นะที่เขาจะทำการตลาดเกี่ยวกับ TikTok Shop Seller ก็คือเป็นที่ปรึกษาแบรนด์นั่นเองหลายๆแบรนด์นะคะ ซึ่งตลอด 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครูยุ้ยเห็นหลายๆคนเนี่ยออกมาทำคลิปเยอะมากๆนะ บางคนก็ทำคลิปฟรีนะ เอาเจ้าของแบรนด์นะคะเอาสินค้ามาให้นะคะ ก็ทำคลิปนะ แต่ก็ยังขายไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรเราอยู่ผิดที่ แล้วก็ที่สำคัญคือช่องก็ไม่ชัดเจนด้วยสเปะสปะไปหมดนะ ดังนั้นวันนี้สำหรับมือใหม่นะที่อยากจะเข้ามาทำการตลาดในออนไลน์นะคะ ก็ต้องเน้นค่ะพี่ๆว่าช่องเนี่ยต้องชัดเจน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาแนะนำนะ 3 กลุ่มที่ยังทำการตลาดได้แล้วก็ยังทำเงินได้นะ มีทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของแม่บ้าน กลุ่มของแม่บ้านก็อย่างเช่นเกี่ยวกับการขายของใช้ในบ้านนะคะ รีวิวสินค้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผงซักฟอกนะคะ น้ำยาถูพื้นกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ ข้าวสาร น้ำมันพืชของใช้ในบ้านทั้งหมดนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับการที่เราไปห้างสรรพสินค้า แล้วเราต้องซื้อกลับบ้านตลอดอ่ะนะ พี่เอาสิ่งนั้นละค่ะ มาทำการรีวิวสินค้า เพราะมันเป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปค่ะ คนจะเกิดการซื้อซ้ำต่อเนื่องแบบเนี้ยทุกเดือน ถ้าเกิดว่าใน 1 เดือนค่ะ พี่มีคลิปรีวิวเยอะๆ เรามีกองทัพนักขายเยอะๆ พี่ก็สามารถทำเงินได้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ยคนทำเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดพี่จะลุกขึ้นมาทำกลุ่มนี้ ทำการตลาดของกลุ่มแม่บ้านค่ะ เราต้องอึดถึกทนนะ แล้วก็ทำคลิปให้มีคุณภาพ เราจะทำคลิปแบบสเปะสปะไม่ได้เลย เราจะสู้เพื่อนไม่ได้เลย เพราะคนกลุ่มนี้ค่ะคู่แข่งเยอะมากๆ วัดกันที่คุณภาพของคลิปค่ะ รวมไปถึงการที่เราเลือกคะแนนร้านที่ดีนะคะ มีคะแนนร้านรู้สึกจะ 4.5 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็คะแนนรีวิวของร้านดีนะคะ มันถึงจะทำให้คลิปของเราค่ะ มีโอกาสแมส มีโอกาสที่คลิปค่ะ จะถูกนำส่งไปยังคนกลุ่มซื้อนะคะ อันเนี้ยต้องวัดกันที่คุณภาพ ถ้าพี่ๆเป็นมือใหม่แล้วอยากจะเข้ามากลุ่มนี้นะคะ ต้องขยันนิดนึง และต้องขยันมากกว่าเพื่อนค่ะ กลุ่มที่ 2 สายฮีลใจ สายฮิวใจในที่นี้นะคะ ก็จะมี 2 แบบ แบบแรกก็คือสายมูค่ะ อะไรที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด manifest นะคะ เกี่ยวกับสายดึงดูด สายพลังงาน สายคิดบวกนะคะ สายจินตนาการเพื่อให้ออกมาเป็นความจริง สิ่งเหล่านี้พี่ๆนะ เกี่ยวกับการจูนจิต เกี่ยวกับการสายมู การค้าขาย การไปไหว้พระ การจัดคอร์สสมาธิต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็สามารถทำเงินได้ แล้วก็ทำเงินได้ดีมากๆด้วยนะคะ เอาสิ่งมงคลมาจำหน่ายนะคะ ขายสินค้ามงคลนะคะ จัดทริปท่องเที่ยวก็ได้ ไปทริปไหว้พระจังหวัดนู้นจังหวัดนี้กี่วันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ทำการตลาดได้ดีเหมือนกันนะคะ และอีกอันนึงก็คือสายฮิวใจเรื่องของสัตว์เลี้ยงค่ะสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นหมาอย่างเช่นแมวนะคะ อย่างเช่นนกนะคะ หรือสัตว์เลี้ยงต่างๆค่ะ ที่เราเลี้ยงเพื่อฮิวใจของเรา เพื่อเป็นการกระตุ้นพลังงานบวกให้กับตัวเรา ภาวะตอนนี้ของคนค่ะ อยู่กับความเครียดเยอะ เครียดจากการทำมาหากิน เครียดจากการถูกกดดันจากทางสังคมนะคะ เพราะว่าเราต้องสำเร็จ เราต้องได้ดี เราต้องมีบ้าน เราต้องมีรถ เราต้องมีเงิน สิ่งเหล่านี้มันเกิดภาวะเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวกลุ่มนี้ค่ะ เป็นกลุ่มฮิวใจ กลุ่มสายมูที่ครูยุ้ยขอแนะนำเลย สำหรับมือใหม่ที่อยากจะมาสร้างเงินในออนไลน์ อยากจะหาสินค้ามาขายนะคะ ให้สินค้าค่ะ เอามาขาย 2 กลุ่มนี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มแม่บ้านแล้วก็กลุ่มสายฮิวใจค่ะ และกลุ่มที่ 3 ที่อยากจะนำเสนอมากๆ แล้วทำเงินได้ดีมาก คนทำน้อยมากๆ นั่นก็คือกลุ่มของคนกลัวแก่ค่ะ พี่ๆ ฟังไม่ผิดค่ะคนกลัวแก่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไปเนาะ ที่คนกลุ่มนี้ค่ะ ตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ร่างกายของเราไม่สามารถผลิตคอลลาเจนได้ ไม่สามารถกระตุ้นคอลลาเจนให้กลับมาทำงานปกติได้ ดังนั้นค่ะ คนกลุ่มนี้ค่ะ ถ้าไม่ดูแลตัวเองจากข้างใน โอกาสที่ร่างกายของเรามันจะเสื่อมโทรม มันจะถอยค่ะ มีโอกาสสูงมากๆนะคะ วันนี้พี่ๆคิดดูสิว่าคนแก่เนี่ยนะ คนผิวเหี่ยวโทรมดูแก่เป็นไงคะ สามีทิ้ง ภรรยานอกใจนะคะคือเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ เพื่อนไม่คบนะ อายุ 40 เนี่ย แต่ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อน เอ้ย ทำไมฉันผิวเหี่ยวจัง แต่ทำไมเพื่อนดูดีจัง ทำไมเพื่อนมีออร่า วันนี้แหละพี่คนกลุ่มนี้ค่ะ เป็นกลุ่มของคนที่เราเรียกว่าตลาด Blue Ocean นะคะ เป็นตลาดที่ยังใส คนทำไม่เยอะ ถ้ามือใหม่อยากจะเข้ามาทำการตลาดกลุ่มนี้นะคะ ครูยุ้ยขอแนะนำค่ะ ให้ไปหาคอร์สหรือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ ต่างๆเนี่ยมาสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ รวมถึงอาหารการกิน อาหารคลีนนะคะ อาหารการกินต่างๆ และก็รวมถึงอาหารเสริมด้วย ซึ่งวันนี้ค่ะ ถ้าใครอยากจะขายอาหารเสริมแต่ไม่รู้ว่าจะขายอาหารเสริมอะไรที่จะมาตอบโจทย์ของคนกลุ่มนี้ค่ะ ตอนนี้ครูยุ้ยเองก็เปิดรับพันธมิตร ซึ่งครูยุ้ยเองก็ยังทำการตลาดของคนกลุ่มนี้ด้วยนะ แล้วตอบรับดีมากๆค่ะ สินค้า1ตัวที่ตอบรับดีมากๆ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวเซราดีค่ะ เขาจะเป็นนวัตกรรมเซลล์ไซแนปยกกระชับผิวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุขนาดไหนนะ พี่ๆสามารถทานเซราดีได้เช้า1ซอง แล้วก็ตอนเย็นอีก1ซองตอนท้องว่างค่ะ ก็สามารถที่จะช่วยยกกระชับผิวของเรานะคะ ให้ดีขึ้นนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ผิวเราก็จะเงานอกจากได้เรื่องของผิวแล้วเนี่ยตัวคอลลาเจนค่ะ เขาจะยังได้เรื่องของเล็บ เรื่องของผม เรื่องของข้อต่อข้อกระดูกต่างๆ ดังนั้นค่ะพี่ๆวันนี้เรากินสารอาหารทั้งทีค่ะ เรากินอาหารเสริมทั้งทีกินเซลดี1ซอง นอกจากจะได้เรื่องของการกลัวแก่แล้ว เรายังได้เรื่องของเล็บ เรื่องของผิว เรื่องของผมนะคะ แล้วก็รวมถึงข้อต่อด้วย และสำหรับมือใหม่พี่ๆนะที่อยากจะมาขายสินค้าในกลุ่มนี้นะคะ ไม่ต้องไปผลิตสินค้าเองค่ะ ลองเอาสินค้าครูยุ้ยค่ะ ไปทำคลิปรีวิว แล้วก็ทำการตลาดดูนะคะ ครูยุ้ยให้ค่าแนะนำค่ะ ให้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ 20% สำหรับพี่ๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ สามารถเอาสินค้าของครูยุ้ยค่ะ ไปติดตะกร้าแล้วทำคลิปรีวิวได้เลยค่ะ ครูยุ้ยให้ค่าแนะนำ 20% บอกได้เลยค่ะว่าเป็นกลุ่มตลาดที่คนตอบรับดีมากๆ ซึ่งหลายๆคนที่ซื้อเซราดีของครูยุ้ยไปค่ะ ทุกคนจะมีเสียงตอบรับกลับมาว่ากินดีมากแล้วกลับมาซื้อซ้ำค่ะ พี่ๆลองดูนะคะ ถ้าใครที่ไม่รู้จะขายอะไรดีครูยุ้ยขอแนะนำตะกร้านี้เลยค่ะ เซราดีค่ะ รับค่าคอมมิชชั่นไปเลย 20% จิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ